สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ กับรายการพิพิธนารักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะ ที่กรมธนารักษ์เปิดจำหน่ายเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติค่ะ ซึ่งจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 88 ปีกรมธนารักษ์ค่ะ สำหรับเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินะคะ ก็มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือได้ผ่านการทำพิธีเทวาภิเษกหรือว่าพิธีอธิษฐานจิตณพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ โดยเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินะคะ ก็มีด้วยกัน 3 ชนิด 3 ขนาดค่ะ ชนิดแรกนะคะ เป็นเหรียญเงินรมดำพ่นทรายพิเศษค่ะ ขนาด 32 มิลลิเมตรราคาจำหน่ายอยู่ที่เหรียญละ 3,000 บาทค่ะ ชนิดที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ ขนาด 70 มิลลิเมตรราคาจำหน่ายอยู่ที่เหรียญละ 3,000 บาทค่ะ และชนิดสุดท้ายเหรียญทองแดงเล็ก ขนาด 32 มิลลิเมตรราคาจำหน่ายอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าทั้งคุ้มค่าและทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจเก็บไว้เป็นที่ระลึกและสักการะบูชา ก็สามารถแวะมาเลือกสรรได้ที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ถนนจักรพงษ์นอกจากนี้ก็ยังมีที่กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง พิพิธบางลำพูถนนพระสุเมรุ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่ และพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดสงขลาค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ได้ทำการจองเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็สามารถมารับได้แล้วนะคะณสถานที่ที่ท่านรับจองค่ะ แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญให้กับคนพิเศษอยู่แล้วก็เบียร์แนะนำเหรียญแล้วก็ผลิตภัณฑ์เหรียญของกรมธนารักษ์เลยค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เบียร์จะพาคุณผู้ชมไปชมไอเทมเด็ดโดนใจอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ